ไม่พ้นทุกข์เพราะมัวเพลินในอายตนะ ภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดเพลิดเพลินอยู่กับตา เพลิดเพลินอยู่กับหู เพลิดเพลินอยู่กับจมูก เพลิดเพลินอยู่กับลิ้น เพลิดเพลินอยู่กับกาย และเพลิดเพลินอยู่กับใจ ผู้นั้นชื่อว่า เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ เรากล่าวว่า ผู้ใดเพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้นั้นย่อมไม่หลุดพ้นไปได้จากทุกข์ ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดเพลิดเพลินอยู่กับรูป เพลิดเพลินอยู่กับเสียง เพลิดเพลินอยู่กับกลิ่น เพลิดเพลินอยู่กับรส เพลิดเพลินอยู่กับโผฏฐัพพะ และเพลิดเพลินอยู่กับธรรมารมณ์ ผู้นั้นชื่อว่า เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ เรากล่าวว่า ผู้ใดเพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้นั้นย่อมไม่หลุดพ้นไปได้จากทุกข์ ดังนี้แล